ข่าวลือ Facebook จะไม่มีปุ่มไลฟ์สดจริงหรือเปล่า วันนี้นะคะครูยุ้ยยังไม่สามารถหาข้อมูลมาที่แน่ชัดได้ แต่หลายๆคนนะคะ ไปที่ช่องไหนทุกคนก็จะพิมพ์คำคำนี้ขึ้นฟีดอยู่ตลอดเวลา วันนี้ย้อนกลับมาดูที่ตัวเรานะคะว่าวันนี้ Facebook ไม่ต้องรอให้เพื่อนครบ 1,000 คนก็สามารถไลฟ์สดได้ แล้ววันนี้เราไลฟ์สดไปกี่ครั้งแล้วคะ ให้มาถามตัวเองว่าวันนี้เราไลฟ์สดทำภาพทำคลิป สิ่งดีๆที่ออกมาสู่หน้าธุรกิจของเราทำไปได้เท่าไหร่แล้ว TikTok ต้องรอให้ครบ 1,000 คนก่อน แต่ Facebook ไม่ต้องรอ แล้ววันนี้เราลงมือทำไปแค่ไหนแล้ว ไม่ต้องไปตั้งคำถามว่าวันนั้นจะไม่มีปุ่มไลฟ์สด ให้ลงมือทำวันนี้เลยค่ะ อย่ามัวรอ อย่ามัวตั้งคำถามในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จงพัฒนาตัวเองและอัปเดตความรู้สิ่งใหม่ๆ ฉะนั้นข่าวกรองจริงหรือเท็จยังไม่สามารถตอบได้ ฉะนั้นวันนี้จงรีบลงมือทำไลฟ์สดกันเลยนะคะ ลุยค่ะ